วันรีแลกซ์วันพักผ่อน เพราะว่ามื้อนี้มื้ออื่นก็ หยุดงานมื้อวันเสาร์นะครับ ก็เลยรีแลกซ์จักหน่อยครับอย่าไปเครียดกับงานนะครับถอดหัวโขนเจ้าของอ่ะทิ้งไว้ที่ทำงานนะครับกลับมาบ้านสร้างความสุขให้ได้มากที่สุดสวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้ว กับช่วง บันทึกความทรงจำ วันนี้วันที่ 22 ตุลา64ครับ บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ ก็แค่ สายดิ่งวันนี้สิมาเฮ็ด ต้มยำพวงไข่ นะครับ เพื่อเป็นกับแกล้มจักหน่อย เพราะมื้ออื่นพักผ่อนมื้ออื่นหยุดแล้ว ก็เลยขอดิ่งจักหน่อยมื้อนี้ พอเป็นกระแสพอเป็นกระแสครับ กินหน่อยก็เป็นยากินหลายทำลายสุขภาพ นะครับ นะ เดี๋ยวผมเอาใหญ่หลายใหญ่หานบอกมา มาเลยตามมาเลยเดี๋ยวขอจักโบกกัน เจริญอาหารเมื่อมันเสด็จของเวลาตามกับเขา เนาะ มา ตามมา สดชื่น ไปลุยเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป แล้วก็รากผักชีเนี่ย ผมมีอย่างหลายครับต้มยำต้มง่ายๆเดี๋ยวผมจะต้มยำน้ำใส นะครับ สดร้อนๆจังหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวผมใส่เกลือไปจังหน่อยก่อน ใส่เกลือ1 ช้อนชา ตามด้วย มีกระเทียมมีพริก มีหอมนะครับ สูตรของผมเองครับบ่เลียนแบบผู้ใด มักจะในแซงซะนะครับ เครื่องต้มยำเฮ็ดง่ายๆเอาที่เฮาสะดวกแต่ว่าขาดบ่ได้คือตะไคร้ใบมะกรูดกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ขาดบ่ได้เลยต้มยำนะครับผู้สิมักเผ็ดมัก ใส่หอมแดงหลายมากน้อยใส่กระเทียมมากน้อยอีกที่นึงแล้วแต่ผู้มักนะครับ สูตรไผสูตรมันเนาะสูตรของผมเฮ็ดง่ายๆของผมเนี่ยเฮ็ดกินก็ง่ายเฮ็ดขายก็รวยเด้อสิบอกให้ ถ้าบ่ค้านได้ล่ะ ขาดอีกบ่ได้คือความเปรี้ยวของผมเนี่ยผมสิใส่มะขามเปียก นะครับเพราะว่าขามเปียกเนี่ยมันสิเปรี้ยวคนละแบบกับบักนาว มะขามเปียกมันสิเปรี้ยวและอมหวานนะครับมันจะมีความหวาน นะครับความเปรี้ยวของมันน่ะมันสิอมหวานออกมานะครับ กะสูตรไผสูตรมันเนาะครับเพราะบางคนเพิ่นก็สิใส่บักนาวบีบบักนาวใส่ทีหลังแต่ของผมเนี่ย ถ้าเปรี้ยวบักขามบ่พอผมจะใส่บักนาวทีหลังนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ พวงไข่บัดนี้ น้ำเดือดแล้วพวงไข่ครับลงเลย รุ่นนี้แซ่บจนได้ยกถ้วยซดแล้วครับได้เลียซ้อนพร้อม มาได้เวลาปรุงกันแล้วครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็ไม่มีหยังหลายครับ ของผมแบบปรุงง่ายๆ แบบสบายๆ สไตล์ ป้าป๋ายองสาเหมือนเดิมครับ รสดี1ช้อน ปรุงไปน้ำซีมไปน้ำเด้อครับถ้าปรุงลวงปรุงเลยมันสิเข้มเด้ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือแป้งนัวใส่น้อยเดียวครับไม่ได้ใส่หลายนิดเดียว และแล้วก็คือพระเอกของเรานะครับ ผมจะเฮ็ด น้ำใสแต่ว่าผมจะใส่พริกเผา พริกเผา นี่ครับ บ่รู้ว่าตาหยังหรอกครับ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งครับ โอ้ย หอมห่วยๆเดี๋ยวซิมมันกันครับถ้าซิมแล้วถ้านัวก็ใส่ผักปรุงเลย สอนทองคำพร้อมเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เป่ากันเด้อ ถ้าซิมบ่เป่าระวังเด้บ่เห็นพ่อเฒ่ากับลูกเขย ลูกเขยมาฮอดขอซิมก่อนเพิ่นว่า ลูกเขยก็มาก็ เป่าปุ๊บซิมปั๊บ โอ้ยว่าซั่นว่าลูกเขยว่าสิกินร้อนๆคือเย็นก่อนวะเพิ่นว่า พอเฒ่าได้ยินลูกเขยว่าเย็นก่อนว่าซั่นมาฮอดแล้วก็ ซ้อนตักส่วนปั๊บโลดแล้ว สดโก้เข้าไปป๊าดโททิศว่าซั่นว่า โอ้ยคือเย็นไปเตะปากแต่ว่าน้ำร้อนว่าซั่นว่าห่วยลองเบิ่งซะแล้วมันว่า น่ะ พอเฒ่าแพ้ลูกเขยเบิดผู้อย่าง เยี่ยมตื้นๆ เอาเว้าหลายซิมมันก่อนซั่นเดี๋ยวจังว่ากันแต่เป่าเบิ่งก่อน ป๊าด พอดีโพด แซ่บโพดแซ่บโพแซ่บแล้วสำหรับของผมซิมแล้วพอดีพอดีนะครับ ก็สิเอาผักลงผักก็สิมี ผักชีใบเลื่อยบ้านผมเอิ้นผักหอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยเนี่ยครับ บ้านเจ้าเอิ้นผักชีหยังนี่บ้านผมเอิ้นผักชีป้อมใบม่นๆเนี่ยนี่ก็ผักชีคือกัน มีสองผักชี นะครับ แล้วก็สิมีหอม หอมบัวหอมซอยนะครับพี่น้อง ห้อยหน้า โอเค ปิดไฟเลยพี่น้อง มื้อนี้พอดี ให้ผักมันเฉาๆ มันสิได้มีกลิ่นหอมของผักเครื่องเทศขึ้นมา ถ้าผักมันลวกหลายเนี่ย มันสิบ่ได้กลิ่นหอมของผักนะครับ มามามา บัดนี้มา ได้เวลาเป็นกับแกล้มแล้ว เป็นกับข้าวก็แซ่บ เป็นกับแกล้มก็ดีพี่น้อง มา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  บัดนี้ได้เวลาแล้ว ไปไป สิพาไป ตามมา ตามมา ลืมใบสุดท้าย ใบสุดท้าย ใบกะเพรา ตบท้าย ลืมเมื่อกี้นี่ ลืม มันสิได้หอมใบกะเพราครับ ต้มยำบ่นี่ จะใส่ใบกะเพราเขา หรือเป็นใบยี่หร่าก็ได้นะครับ มันสิได้อรรถรส แล้วก็กลิ่นหอมสุดยอดเลยครับ มามา บัดนี้มา วันรีแลกซ์ วันพักผ่อน เพราะว่ามื้อนี้ มื้ออื่นก็หยุดงาน มื้ออื่นวันเสาร์นะครับ ก็เลยรีแลกซ์จักหน่อยครับ อย่าไปเครียดกับงานนะครับ ถอดหัวโขนเจ้าของอะ ถิ่มไว้ที่ทำงานนะครับ กลับมาบ้านสร้างความสุขให้ได้มากที่สุด คืออย่างน้อยๆ เฮามาเห็นรอยยิ้มของครอบครัวเฮา เฮามาเห็นรอยยิ้มของลูก มาเห็นรอยยิ้มของเมีย แค่นี้เฮาก็มีความสุขแล้วครับ นะครับเนาะ นะ ขอจักโบกก่อน เว้าไปหลายมันยาวมันยืดพี่น้องเอ้ย เปิดผมใหม่ คนเว้าแพงหลาย คนคือผมนี่ สุดยอดครับ ชื่นใจ มา มานี่ สุดแซ่บ สูตรของผม เฮ็ดกินก็ง่าย เฮ็ดขายก็รวย สูตรนี่ถ้าบ่ค้านนะ สุดยอด แซ่บแป๊ดตาย เฮ็ดกินก็ง่าย เฮ็ดขายก็รวยเด้อ สิบอกให้ มา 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 ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย รีแลกซ์ รีแลกซ์ เอาจักหน่อย มื้อนี้กับแกล้มมาค่ำเลยเฮ็ดแค่ต้มยำพวงไข่นะครับ ก็มีขนมขบเคี้ยวนิดหน่อย สแน็คนิดๆหน่อยๆนะครับ ผ่อนคลาย พอนอนหลับสบายๆ อย่าไปเครียด อย่าไปเครียด ถึงสถานการณ์คุมื้อนี้สิเป็นสถานการณ์ที่ช่วงโควิดนะครับ ทุกคนเครียดกับ เขาเรียกว่าการเสี่ยงการติดเชื้อ มันอันตรายอีหลี ยอมรับว่าอันตรายอยู่ครับ แต่ว่าก็ต้องทำใจ เฮ็ดร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ต้องสู้กับมันให้ได้ ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ อย่าไปท้อ อย่าไปท้อ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าของเบิดน่ะมันบ่เบิดหรอกครับสุดท้ายยังเหลือลมหายใจอยู่นะครับ อันนั้นก็เบิดอันนี้ก็เบิด เป็นไปบ่ได้เหลืออยู่สิ่งหนึ่งคือลมหายใจกับกำลังใจกับคนใกล้ชิดนะครับ นะให้กำลังใจกันไปครับ พี่น้อง ทุกคนน้องนุ่งทุกคนนะครับอย่าไปท้อมันอย่าไปท้อมัน นะครับมีมืดย่อมมีสว่างนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอโอเคครับฝากไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับฝากติดตามผมนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ